Hello สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่กับแนนซี่ฮัลโหล มากินข้าวมันไก่กันพอดีว่าเพื่อนแนะนำมาว่ามันเด็ดโซดาก็เลยบึ่งมาดูดีน่ากินมากเลยอะทุกคน
ตั้งใจมามากเลยโซดาอู้จะเป็นลม
ตั้งใจมาก น้ำจิ้มคือมีแบบ เราสั่งเหมือนกันคือได้คือเอาพิเศษสองอย่างเลย จะได้กินทั้งข้าวมันไก่ทอดแล้วก็ข้าวมันไก่ธรรมดา มาลองชิมกัน เดี๋ยวชิมข้าวเปล่าๆก่อน อร่อยอ่ะ
ดูสีข้าวสิ
ลองชิมข้าวดิแนน รสชาติแบบ มันเข้มข้นมากเลยอะแค่ข้าวอ่ะ ลองชิมตัวข้าว
เอา ข้าวนะ
ลองชิมดู
เดี๋ยวชิม
มันเค็มๆ มันแค่ข้าวเปล่าๆก็อร่อยแล้วว่า
เค็มๆ มันหอมด้วย
มาเดี๋ยวลองมาชิมตัวน้ำจิ้มอันนี้น่ากินมากๆเลย ราดอุดผม
ที่ตัวข้าวสุดยอด
อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆไม่ผิดไม่เสียใจเลยที่มาเนาะ
เออ
ขี่รถมาเพื่องานนี้เลยเนี่ย
ยอมนางเลย คือแบบว่านางเป็นอะไรที่แบบโหตั้งใจที่จะมาอะไรก็คือมาให้ได้เลยเรื่องกินยอมนางตรงนี้
ที่เห็นเพื่อนลงแล้วอยากกินมากแล้วนี่ดูตับดิ เห็นตับแล้วสะพรึงมาก ทนไม่ไหวเลย อร่อยมากแน่น้ำจิ้มโอเคด้วย โอ้ยรำคาญผม เนี่ยคือแบบเครื่องมันถึงอ่ะ เป็นไง ทีเด็ดอ่ะ ตับ
จริงๆแล้วถ้ากินโดยไม่ใส่น้ำจิ้มก็ได้นะเพราะข้าวมันลงตัวเลย
อร่อยมาก ข้าวมันอร่อยมาก มาลองชิมน้ำจิ้มไอ้นี่กันไก่ทอดบ้าง น้ำจิ้มอันนี้น้ำมันไก่ทอด คำเบลเลอร์เลย
ถูกใจไหมล่ะตั้งใจมาโดยถูกใจเลย
ตั้งใจมาก มาเพื่อกินข้าวมันไก่
จริง
ลองชิมน้ำซุปด้วย เด็ดๆก็ต้องชิมน้ำซุป ใช้ได้ ตัวข้าวมันอร่อยมากเลยเนาะแนนเนาะ
อืมใช่
ถ้าใครชอบแนวข้าวมันไก่ฮ่องกง ก็จิ้มอันนี้นะจ๊ะ จิ้มซีอิ๊วหวานนี้ ก็จะเป็นข้าวมันไก่ฮ่องกง น้ำจิ้มหวานเขาอร่อยอะปกติ ที่อื่นอะ ไม่อร่อย อันนี้อร่อยอะ อร่อยอร่อยชอบ
ไหนชิมหน่อย
ต้องกินแบบว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นข้าวมันไก่ฮ่องกงอะเขาจะกินอย่างเงี้ย
ใช้น้ำจิ้มหวาน
อร่อยอร่อย เดี๋ยวที่ลองชิม
นี่เดี๋ยวแนนซี่ชิมให้ดู
เฮ้ยมันอร่อยมันหวานหวานมันอร่อยมากเลยอะ บางที่มันจะน้ำจิ้มไม่ค่อยอร่อย
อืม อร่อย
อร่อยเนาะ น่ากินมากเลยอะ แค่เห็นแบบเราสั่งพิเศษมันมีหลายอย่างเห็นไหม มีอ่ะเราจะสั่งเป็นจานๆแยกๆก็ได้ เนี่ยแต่เราสั่งเอาแบบได้สองอย่างเลยไง หุยมันฟินอ่ะ วันนี้แบบฟินแล้วอ่ะ
ถูกใจบาโซดา
ถูกใจเนาะแนนเนาะ
มาไม่ผิดหวังว่ะ
อร่อยไม่ผิดหวังจริง คือแบบเห็นเพื่อนลงแล้วแบบเฮ้ย
ร้านอยู่ที่ไหน
ประชาชื่น25ชื่อร้านอะไรนะแนน
เจริญชัยไก่
เจริญใช้ไก่ตอนสูตรไหหลำ ร้านนี้เลิศจริงๆยอม ราดน้ำจิ้มเยอะเลย จะได้ฟิน ถ้าใครชอบแบบว่าเครื่องแบบเนี้ยก็ใส่เพิ่มได้ คลิปจะตัดก่อนไหม อืม คำเด็ดมาก อร่อยไหมแนน
น้ำซุปก็โอเค น้ำซุปเขาทำอร่อย
แนนอันเนี้ยไม่กินอ่ะ
กลิ่นมันเฮ้ยอร่อย
เออ ไม่ชอบชอบกินตับ
แต่โซดาชอบกิน
ใช่
แล้วร้านเปิด24 ชั่วโมงใช่ไหมโซดาบอก
เออใช่ร้านเปิด24 ชั่วโมง
เออแล้วก็ทำน้ำหม้อใหญ่
แล้วมีหลายอย่างด้วยเนาะไม่ใช่มีแค่นี้
มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเกี่ยวกับต้ม ต้มยำไก่
ใช่มีแบบตามสั่งเลย
ซุปเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม มาแล้วกับข้าวมันไก่เจริญไทยไก่กรเลิศมากๆเลยชอบอ่ะโอเคเนาะแนนเนาะ ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย